มาดูข้อสอบการสังเคราะห์ด้วยแสงเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันค่ะ What are the two products of photosynthesis? Tick two box นะคะ อะไรคือผลผลิตของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ให้เลือก สอง ข้อค่ะ ซึ่งก่อนจะเลือก สอง ข้อนั้นเนี่ยแอบมาดูข้างล่างด้วยนะคะ มาดูข้างล่างก็จะมีคำถามให้เช่นเดียวกันว่า อะไรคือสมการที่ถูกต้องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ก็จะมีสารตั้งต้นกับผลผลิตนะคะ ต้นลูกศรคือสารตั้งต้น ปลายลูกศรก็คือผลผลิต ซึ่งจะตอบคำถามข้อนี้ได้นั้นน่ะ เรามีเพลงง่ายๆมาให้ทุกคนด้วยค่ะ พืชดูดน้ำมาไว้ที่ใบดูดคาร์บอนไดมาจากอากาศ แสงแดดจากธรรมชาติอย่าให้ขาดคลอโรฟิลล์นั่นไง ได้น้ำกับออกซิเจนเรามองไม่เห็นน้ำตาลก็ได้ เป็นน้ำตาลเป็นแป้งเก็บไว้ เปลี่ยนน้ำตาลเป็นแป้งเก็บไว้อยู่ที่ใบของพืชนั่นเอง สี่บรรทัดแรกจะเป็นเรื่องของสารตั้งต้น ส่วนสี่บรรทัดสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของผลผลิต ดังนั้นผลผลิตก็จะได้น้ำได้ออกซิเจน แล้วก็ได้น้ำตาลกลูโคสใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยมองข้างบนเนี่ยเราอาจจะเลือก สาม ข้อ แต่เขาบอกว่า two นะคะ ให้เลือกแค่ สอง ดังนั้นเราน่าจะเลือกอะไร เราก็ต้องกลับมาดูที่สมการค่ะ ที่สมการเนี่ยมีข้อไหนบ้างที่เป็นผลผลิตที่ถูกต้อง แน่นอนว่ามันคือออกซิเจนกับกลูโคส ดังนั้นมันจะเป็นข้อ สี่ เขามองว่าสารตั้งต้นก็คือน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วได้ผลผลิตเป็นออกซิเจนกับกลูโคส ดังนั้นย้อนกลับไปข้อข้างบนค่ะ ผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงในข้อสอบชุดนี้เขาตั้งใจจะให้ตอบกลูโคสกับออกซิเจนนั่นเองค่ะ หวังว่าข้อสอบภาษาอังกฤษที่ไม่ค่อยยากแบบนี้จะทำให้พวกเราเริ่มสนใจการศึกษาข้อสอบภาษาอังกฤษของวิชาชีววิทยากันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ